ขึ้นแท่นนายกคนที่ สามสิบสอง พร้อมข้อกังขาบริหารสถานการณ์โควิดแย่เป็นประวัติศาสตร์ ติดเชื้อนับล้านคนตายนับหมื่น ไหนจะปล่อยฟรีกัญชา จนเป็นปัญหาสังคม แถมอาจมีเอี่ยวฮั้วสมาชิกวุฒิสภา พัวพันคดีเขากระโดง และว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้อีกไหม ถ้าแผลกลางหลังจะเวอะขนาดนี้ ทำให้พี่น้องชาวไทยยังมีหลายอย่างติดค้างในใจกับนายกคนนี้ พอได้เป็นนายกราศีก็จับทันทีกับนายกหนู อนุทิน ชาญวีรกูล ผู้บริหารประเทศคนที่ สามสิบสอง จากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งกูรูทางการเมืองหลายคนมองว่าการได้ขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งผู้นำประเทศของคนคนนี้ ถือว่าน่าสนใจ เพราะเขาคือนักการเมืองผู้ที่มีประสบการณ์สายนี้มากกว่า ยี่สิบเก้า ปี ทั้งยังถือเป็นหัวหน้าพรรคคนสำคัญที่ทำให้พรรคเติบโต ยิ่งล่าสุดที่เจ้าตัวได้รับเสียงโหวตจากพรรคประชาชน จนหนุนให้ได้นั่งเก้าอี้นายก ยิ่งสะท้อนทักษะการประสานมือสิบทิศ เด่นเรื่องการเจรจาได้กับทุกฝ่าย ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำที่เก่งกาจและน่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งในตอนนี้ แต่พอย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆที่เคยทำไว้ จะพบจุดขัดแย้งกับคำว่าผู้นำที่เก่งกาจอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะปัญหาระดับชาติในนาทีวิกฤต อย่างโควิด สิบเก้า ช่วงปี หกสามถึงหกห้า ซึ่งขณะนั้นเขาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่ และเขาเองนี่แหละคือต้นกำเนิดวาทกรรมดูถูกโรคที่รุนแรงที่สุดในขณะนั้น ว่าเป็นแค่โรคหวัดโรคหนึ่ง แทนที่จะแนะพี่น้องประชาชนให้รับมือด้วยมาตรการที่เข้มงวดที่สุด
ผมไม่ใช่หมอนะ ก็ประคองตัวเองมาได้ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ยนะมองว่ามันก็คือโรคหวัดโรค
กลายเป็นภาวะวิกฤตการแก้ปัญหาที่ล่าช้าอย่างรุนแรง จนสร้างความสูญเสียครั้งใหญ่ ทั้งที่วัคซีนในขณะนั้นคือความหวังหนึ่งเดียวที่จะทำให้ประชาชนรอดพ้นจากความตายได้ แต่กระทรวงสาธารณสุขที่อนุทินเป็นหัวเรืออยู่ กลับคว้าโอกาสนั้นเอาไว้ไม่ได้ มีแค่คำแก้ตัวที่ให้ไว้กับคนไทยว่ายังเอาอยู่รับมือไหว ทั้งทั้งที่กว่าจะจัดการนำเข้าวัคซีนมาให้พี่น้องชาวไทยได้ก็ล่าช้าไปหนึ่งปี คือเพิ่งได้วัคซีนจากจีนอย่างซิโนแวคมาในปี หกสี่
โควิดมันกระจอกต้องรอวันนี้แหละครับ รอให้ท่านได้พิสูจน์ว่ามันกระจอก เชื้อโรคโควิด กระจอกงอกง่อย ถ้าเราเข้าใจมันเราพร้อมเรามีอาวุธมีสิ่งที่เราจะไปสู้กับมันได้
ไม่รู้เหมือนกันว่าตกลงแล้วโควิดกระจอกยังไง ในสายตาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างอนุทินในยุคนั้น ถึงได้ทำให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมในปี หกห้า พุ่งสูงเป็นประวัติการณ์ถึงกว่า สี่ ล้านราย หนักกว่านั้นคือภาวะวิกฤตขั้นสุด จนระบบสาธารณสุขแทบล่มสลาย คนป่วยหลายคนต้องนอนรอความตาย เพราะวัคซีนยังไม่เดินทางมาถึง เตียงโรงพยาบาลก็มีไม่พอ คุณหมอทุกที่งานล้นมือ ผลักให้ยอดผู้เสียชีวิตพุ่งสูงไปถึงกว่า สามหมื่น ราย ไหนจากการทำสัญญาซื้อวัคซีนจำนวนมากจากผู้ผลิตเจ้าเดียว นั่นก็คือ แอสตร้าเซนเนกา ทั้งที่ขณะนั้นวิจารณ์กันในวงกว้างว่าคุณภาพของวัคซีนยี่ห้อนี้สู้อีกสองรายอย่างไฟเซอร์และโมเดอร์นาไม่ได้ ในขณะที่หลายประเทศเริ่มเข้าคิวจอง ขอทยอยฉีดวัคซีนคุณภาพกันไป ประชาชนไทยที่อยากเสี่ยงน้อยลงและต้องการเพิ่มแนวโน้มรอดชีวิตให้ตัวเองมากขึ้นก็เลยต้องตัดสินใจจองวัคซีนกับโรงพยาบาลเอกชนที่นำเข้ามาด้วยตัวเองบางคนถึงกับต้องบินไปต่างประเทศรักษาชีวิตตัวเองเอาไว้นอกจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ภายใต้การบริหารงานด้านสาธารณสุขของอนุทินแล้วยังมีปัญหาใหญ่ระดับชาติอย่างกัญชาเสรีจากนโยบายเรือธงของพรรคภูมิใจไทยที่ถูกผลักดันออกมาในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในปี หกห้า ที่ผลักให้เกิดภาพร้านกัญชาผุดขึ้นทั่วทุกมุมถนนแฝงอยู่ในผลิตภัณฑ์และสินค้าต่างๆอย่างแนบเนียนจนหลายครั้งเข้าถึงเด็กๆและเยาวชนอย่างง่ายดายเกินไปกลายมาเป็นปัญหาสังคมครั้งใหญ่จากช่องโหว่การเร่งออกนโยบายมาใช้โดยไม่มีมาตรการควบคุมพอมีการเลือกตั้งใหม่ปี หกหก หลังพรรคเพื่อไทยจับมือกับพรรคภูมิใจไทยจัดตั้งรัฐบาลและความคิดเห็นช่วงหลังไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันสุดท้ายอนุทินก็ชวนสมาชิกพรรคกระโดดออกมาเป็นฝ่ายค้านส่งผลให้เพื่อไทยตัดสินใจยุตินโยบายกัญชาเสรีและดึงกลับมาเป็นยาเสพติดในทันทีส่งผลกระทบหนักต่อนักธุรกิจและผู้ประกอบการโดยเฉพาะรายที่ลงทุนหลายสิบล้านเพื่อปลูกกัญชาในระยะยาวจนกลายเป็นภาพจำเจ้าของนโยบายเล่นขายของปรับเปลี่ยนไปมาจนเดือดร้อนประชาชนยังไม่รวมคดีหนักๆที่กำลังอยู่ในขั้นตอนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ อยู่ตอนนี้อย่างคดีฮั้วสมาชิกวุฒิสภาที่นายกหนูถูกพาดพิงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นการฮั้วการเลือกตั้งกับอีกคดีใหญ่อย่างที่ดินเขากระโดงที่มีการฟ้องว่าเนวินชิดชอบผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคภูมิใจไทยมีส่วนร่วมในการบุกรุกที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทยด้วยประวัติศาสตร์การก้าวพลาดจากการทำงานที่ยกตัวอย่างมาทั้งหมดนี้ยิ่งสะท้อนภาพพบของนายกคนที่ สามสิบสอง รายนี้ให้ชัดขึ้นไปอีกจนหลายฝ่ายห่วงว่าอาจกระทบต่อความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศภายใต้กรอบเวลาสี่เดือนที่ได้ให้คำมั่นไว้ลองให้ผู้คร่ำวอดด้านการเมืองอย่างปุ้ม-สุรนันทน์ เวชชาชีวะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีช่วยวิเคราะห์ให้ว่าจะมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่รัฐบาลนายกหนูจะเรียกความเชื่อมั่นจากภาพลบเดิมๆให้กลับมาทำงานด้านบวกอีกครั้งกูรูมองว่าประเด็นเรื่องโควิด สิบเก้า ถือเป็นสถานการณ์พิเศษที่รับมือได้อย่างลำบากเหมือนกันทั่วโลกการบริหารงานในสมัยนั้นเลยถือว่าทำดีที่สุดแล้วแต่คำวิจารณ์เรื่องความล่าช้าในการเลือกบริหารแบบแทงม้าตัวเดียวผ่านการซื้อวัคซีนมาจากเจ้าเดียวหรือแม้แต่การก้าวพลาดไม่เข้าร่วมโครงการโคแวคขององค์การอนามัยโลกที่จัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้แก่ประเทศต่างๆอย่างเท่าเทียมก็สะท้อนให้เห็นว่าอนุทินต้องถอดบทเรียนแล้วผันมาเป็นนโยบายให้ชัดไม่ต่างจากปัญหาเรื่องกัญชาเสรีที่ถึงจะเป็นนโยบายที่ผลักให้พรรคภูมิใจไทยได้รับคะแนนนิยมสูงแต่สุดท้ายเพราะไม่มีความชัดเจนเรื่องการควบคุมเลยกลายเป็นนโยบายตัวประกันทางการเมืองที่เดี๋ยวเสรีเดี๋ยวผิดกฎหมายจนแทบไม่เหลือความน่าเชื่อถือ
ถ้าคุณอนุทินสรุปบทเรียนตรงนั้น มีอะไรที่เป็นข้ออ่อนข้อด้อย มีอะไรที่ประชาชนตั้งคำถาม แล้วมีอะไรที่เป็นสิ่งที่ดี ก็เอามาพัฒนาเป็นนโยบายที่จะป้องกันภัยในอนาคต
นอกนั้นในส่วนที่มองว่าควรจะรับมือด้วยความนิ่งคือคดีฮั้วสมาชิกวุฒิสภาและคดีเขากระโดงเพราะถ้านายกไปมีดีลลับหรือล้วงลูกไปยุ่งกับคดีจะยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคภูมิใจไทยตกต่ำลงไปอีกเพราะยังไงโลกทุกวันนี้ก็ไม่มีความลับถึงแม้ว่าตัวนายกอนุทินเองจะออกมาบอกแล้วว่าไม่เข้าไปยุ่ง และปล่อยให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรม แต่ถ้าจะเรียกความมั่นใจให้ประชาชนได้จริงๆ ก็ควรตั้งรัฐมนตรียุติธรรมคนนอกเข้าไปตรวจสอบ ท้ายที่สุดและให้มองเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำให้เห็น ผ่านนโยบาย สี่ เดือนก่อนยุบสภาให้ได้ หลักๆก็คือการแก้ปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งตอนนี้ถึงจะมีการหยิบนโยบายคนละครึ่งกลับมาปรับใช้ใหม่ แต่ก็ยังถือเป็นเพียงการแก้ไขแบบระยะสั้นเท่านั้นเอง ถ้าจะให้ดี นายกควรโชว์วิสัยทัศน์ด้วยว่าจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะยาวยังไง เพื่อเรียกความเชื่อมั่นจากประชาชนและนักลงทุนให้กลับมาได้ หลังต้องทนอยู่กับภาวะเศรษฐกิจดิ่งเหวนานกว่า สอง ปี รวมถึงแนวทางการหยุดยั้งความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ไม่ควรเพิกเฉย เพราะเรื่องนี้ไม่ได้กระทบแค่พี่น้องตามแนวชายแดนเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อการตัดสินใจของเหล่านักลงทุนด้วย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่รัฐบาลใหม่ต้องทำ เพื่อแสดงถึงศักยภาพความเป็นนายกที่มีความสามารถมากพอในการบริหารประเทศ ซึ่งอาจช่วยลบภาพจำแย่ๆในอดีตออกไปได้บ้างไม่มากก็น้อย
ต้องแก้ตั้งแต่วันนี้ไปรอรัฐบาลใหม่หลังเลือกตั้งไม่ได้ บางอย่างเนี่ยมันต้องมีการวางโครงสร้างพื้นฐานตั้งแต่ตอนนี้ ถ้าเกิดมันทำได้ดีนโยบายที่ดีรัฐบาลหน้าก็เข้ามาทำต่อได้นะครับ